สวัสดีครับวันนี้ผมตาฟจากฟอร์ดปทุมธานีนะครับวันนี้มาอยู่กับตัว nextgen XLT นะครับตัวนี้จะเป็นชุดแต่ง Hog นะครับตัวนี้แรงม้าของเขาอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับเดี๋ยวนี้พาไปชมรอบคันกันนะครับว่ามีตรงไหนตกแต่งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าบ้างนะครับ เริ่มมาที่ตัวกระจังด้านหน้านะครับตัวนี้จะเป็นกระจังของที่เป็นแบบของ Hog นะครับจะเป็นชุดกันชนแล้วก็มีกระจังด้านหน้านะครับ ตัวกระจังก็จะมีตัวไฟ 3 ตำแหน่งนะครับที่ตัวบนกระจังนะครับ ตัวกระจังก็จะมีอักษร FORD นะครับตัวนี้สามารถเลือกสีของตัวกระจังได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกันชนด้านล่างนะครับตัวนี้เป็น Hog นะครับก็คือจะมีใต้ล่างตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็มีตัวด้านข้างตัวนี้ที่มีไฟนะครับ4จุดนะครับใต้ตัวไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกตัวนี้จะเป็นตัวเดิมจากโรงงานนะครับแล้วก็มีตัวไฟ ด้านหน้านะครับเป็น ไฟ LED นะครับตัวไฟ Daytime นะครับเป็นไฟตัว C นะครับ ก็ติดตัวสกู๊ปฝากระโปรงนะครับเป็นทรงฟิตนะครับเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงนะครับรูปตัวด้านหน้านะครับจะเป็นรูปม้านะครับ ตัวนี้จะสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาเป็นม้าหรือเป็นแรดนะครับ ก็ในส่วนของด้านข้างนะครับตัวนี้จะมีซุ้มล้อนะครับที่รับมาจากตัวกันชนด้านหน้านะครับ จะเป็นแบบเรียบนะครับส่วนตัวแม็กนะครับแม็กตัวนี้จะเป็นลายดอกไม้นะครับจะเป็นยางมอนสเตอร์นะครับตัวนี้จะเป็นแม็กขนาดขอบ 16 นะครับเป็นลายยอดฮิตของการใส่ชุดแต่งฟอร์ดเลยนะครับ เรามาชมด้านข้างนะครับตัวนี้จะมีอักษรโลโก้นะครับเป็นคำว่าเทอร์โบนะครับตัวกระจกด้านข้างนะครับตัวนี้จะเป็นสีดำเงาตัวรถนะครับพร้อมด้วย ไฟเลี้ยวนะครับที่ กระจกมองข้างนะครับตัวนี้จะเป็นพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับจะมีตัวสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ด้านข้างนะครับ จะมีอักษรคำว่า Ford นะครับหรือให้เราออกแบบให้นะครับสำหรับลูกค้าที่อยากให้เราออกแบบก็สามารถทักมาบอกได้นะครับ ติดตัวชุดเบ้ารองมือเปิดนะครับจะเป็นสีดำด้านนะครับพร้อมด้วยคิ้วกันสาดนะครับแล้วก็ฟิล์มขนาดของฟิล์มนะครับลูกค้าสามารถเลือกขนาดได้นะครับติดราวหลังคานะครับเป็นสีดำด้านนะครับมีให้เลือกเป็นสีบรอนซ์เงินกับสีดำด้านนะครับ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของภายในของตัว XLT กันนะครับ พวงมาลัยของเขานะครับจะเป็นไฟฟ้านะครับ มาพร้อมด้วยปุ่มกดนะครับเป็น Push Start นะครับหน้าจอนะครับขนาด 10 นิ้วนะครับรองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ เกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ ส่วนไฮไลท์นะครับจะเป็นเบาะนะครับเบาะเดิมเขาจะเป็นเบาะผ้านะครับแต่ตัวนี้เราหุ้มเป็นเบาะหนังให้นะครับ เลือกสีของด้ายได้นะครับตัวนี้ลูกค้า request เข้ามานะครับเราก็จัดให้นะครับ เรามาชมในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังกันนะครับ ด้านท้ายนะครับจะมาพร้อมด้วยแอร์หลังนะครับ จะมีมาให้แล้วนะครับ สำหรับลูกค้าที่บ่นเข้ามาในตัว รุ่นก่อนนะครับ ตัวนี้เราก็มีมาแล้วนะครับ เรามาชมในส่วนของด้านท้ายของตัวกระบะกันนะครับ ตัวนี้จะมีตัว roll bar นะครับ เป็น roll bar เหล็กนะครับ แขนยาวของ Outlander นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบมีไฟนะครับ ไฟที่ตัว roll bar ด้านท้ายนะครับ เวลาเราเบรกก็จะมีไฟเบรกด้านหลังด้วยนะครับ ก็มีที่เหยียบขึ้นด้านข้างนะครับ ไฟนะครับจะเป็นไฟท้ายขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ตัว กระบะด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้จะยังไม่มีตัวผ่อนแรงนะครับ เหมือนกับตัว สปอร์ตขึ้นไปนะครับ ก็ ส่วนชุดแต่งเดิมนะครับ อันนี้เราคืนให้กับลูกค้านะครับ ตัวนี้จะติดเป็นชุดครอบฝาท้ายนะครับ เป็นอักษร FORD นะครับ ตัวนี้จะเว้นตัวช่องโลโก้นะครับ โลโก้ตัวนี้จะมีตำแหน่งของ กล้องมองหลังอยู่ใต้ตำแหน่งโลโก้นะครับ พร้อมด้วย ไฟเบรกนะครับ ดวงที่ 3 อยู่ที่ตัวมือจับนะครับ แล้วก็ไฮไลท์นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนกันชนท้ายนะครับ เป็นกันชนเหล็กของ Outlander นะครับ มาพร้อมด้วย ห่วงนะครับ2จุดพร้อมด้วยหัวลากเรือนะครับ แล้วก็มี ปกติเซ็นเซอร์ของเขาจะยังไม่มีนะครับ แต่ตัวนี้ติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับ4จุดนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังสนใจตัว Ford นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคปหรือเป็น 4 ประตู หรือว่าเป็น เอเวอเรสต์ 7 ที่นั่งนะครับ ทักเข้ามาสอบถามกับตามได้ที่เบอร์ 083-090-2875 นะครับ หรือจะ add ไลน์บาร์โค้ดนะครับ เข้ามาพูดคุยในเรื่องของแคมเปญได้เลย วันนี้อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตัว Ford ในรุ่นถัดๆไปนะครับ วันนี้ตาขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ